เดี๋ยวออกก่อนออกจากอู่ครับ เจ้าของอู่บอกว่า ลองขับดูก่อน ว่า ไม่ดีตรงไหนก็ จะได้ให้เจ้าของอู่ <laughs> ปรับเปลี่ยนให้ก่อนนะผมก่อนออกจากอู่เนาะ ไป ดัดสันโต
แล้วสำเนียงเพลงหน้ารถ
อันนี้ให้ไปลองก่อนวะ
ลอง เปลี่ยนตามกำไร
JO8E ครับพี่น้องเฮ้ย 7E
อย่างนี้
7E ครับ210
เกียร์ช้า
อันนี้รอบช้าบ่
เกียร์
ที่อันนี้อู่สุนทรใช่ไหมชื่อ
อูสุนทร
อู่สุนทร ถ้ามาจากสตึกครับที่แยกทางพาดเลี้ยวซ้าย
ทางมาพุทธสงฆ์
ทางมาพุทธไทยสงฆ์ นี่ครับ ทางแถวนี้ยังเล็กอยู่นะ อยู่ติดถนนเลยครับพี่น้อง ตั้งให้มันตรงไม่ได้บ่
มัน
อันนี้มันตลับอยู่เนาะ
ต้องอยู่อย่างเงี้ย
นั่นแหละ
แรงอยู่
โอ้นิ่มอยู่เนาะ นิ่มๆเลยครับ คันนี้จบไปเท่าไหร่นะ
850,000ครับ
850,000โอ้ ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะ เสียเบี้ยรู้จักกับเจ้าของอู่อ่ะ
เขาแนะนำมาครับ
ใช่เสียโจ้นะ
ครับ
ได้ราคาดีเลยครับชุดแต่งพร้อมด้วยเนี่ยแต่งเต็มด้วยครับ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะจีว่างั้นใช่ไหม
ดีว่างั้น
<laughs> จีว่าอย่าออกสื่อนะราคาเนี้ย ภายในครับสวยเนี่ย ภายในเขาเช็ดล้างทำความสะอาดให้สวยงามเลยครับ
นิ่ม
นิ่มไหม
ต้องไปยกหน้าเลย หน้าต่ำ
อ๋อ
หาเงินก่อน
หาเงินก่อนบอก
ส่งวันแรกก่อน
<laughs> อันนี้ เป็นวัยรุ่นธกสใช่ไหมครับ
วัยรุ่นทุนธกส
วัยรุ่นทุนธกสครับผม แต่ธกส มันดีนะธกสเพราะว่าจ่ายเป็นปีครับ ไม่เหมือนไฟแนนซ์ <laughs> ธกสยังค้างได้อยู่นะ ไฟแนนซ์นี่ต้องเป๊ะครับ ต่อเดือน
การรถไตร
ได้มือวันคิวสันเนาะ
รถแสดงนะ
โอ้รอบเร็วก็ได้อยู่นี่เนาะ
เกียร์หนึ่งช้าเกียร์หนึ่งก็จะถอยช้ามาก
แจ๋วอยู่ ไป ตั้งแต่พวงมาลัยใหม่ปะ
ตั้งพวงมาลัยให้มัน
ตั้งให้มันตรงใช่ไหม
กลับด้าน
อ๋อ นี่ครับ เอก็เย็นเจี๊ยบ อย่า
เกียร์สอง ช้ามาก
ในเกียร์สองอู้ช้าดีแต่ โอ้แบบนี้ปีนบ่อสบายเลยเดี๋ยวเนาะ เจ้าของบอกว่าเอามาลองก่อนครับ ว่าง ก็แสดงความยินดีกับ เสียเปียกด้วยครับผม โอ้ทีนี้ก็เป็นวัยรุ่นธกสเต็มตัวแล้วนะ <laughs> อะไรลดได้ก็ควรลดครับผมอย่างเช่นผู้หญิง
ลดแล้วลดแล้ว
<laughs> อันนี้เขา remap ยังเนี่ย
แมปแล้ว
map แล้วเนาะ
แต่ไม่กล้าเดินตัด
อ๋อ
สงสาร
<laughs> เขารับประกันกี่เดือนครับ
1 เดือนครับ
1 เดือนหลังจากทำงานใช่ไหมหลังจากวันนี้เลยไปใช่ไหม
ใช่ครับ หลังจากวันนี้แหละ
อ๋อนับตั้งแต่วันนี้ไปครับ1 เดือน ประกันก็จะเป็นพวก เครื่องเกียร์ ใช่ไหม
ครับ เป็นท้าย
ถ้ามีปัญหาเฟืองท้าย ถ้ามีปัญหาหรือว่าไม่ชอบก็เปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
เดินได้ครับ
อ๋อ แต่ต้องไปลุยดินหนืดดูก่อนนะ
ต้อง
แต่ผมว่าน่าจะผ่านเลย เฟืองขนาดนี้
ว่าจะ เลือกเกียร์ดีกว่าเลือกเฟือง
เกียร์นะ
เลยเลือกเอาเกียร์ช้า
อ๋อ ครับเดี๋ยวก็ไปวิ่งอยู่กับทีมงานปอมะลิซ้อน ชอบสีม่วงบ่สีเปียก
ก็ปกติสีน้ำเงินครับแต่
อ๋อปกติสีน้ำเงิน
สีไหนก็ได้ เงิน ครับ
<laughs>
แต่สีนี้แหละ ไม่ค่อยมีด้วยบ้าน
อ่า ขับสบายไหม
อ๋อได้ครับ
พอได้วะ
ได้อยู่
แจ๋วแจ๋ว นี่ สนำมา ใช้ได้ไหมในกระจกไฟฟ้าเนี่ย
จะได้ครับ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ นี่
นิ่มไปเลย
นิ่มอยู่นะ นี่ครับ ถึงอูแล้ว
ตั้งพวงมาลัยกลึ
พวงมาลัยกลึด แล้ว แจ๋วอยู่ครับ โอเคไหม
ได้ครับ
โอเคแล้วเหรอ
เดี๋ยวตั้งพวงมาลัย
เกิดตั้งพวงมาลัย อ๋อ
เหลือแต่ตั้งพวงมาลัย
เกิดตั้งพวงมาลัยครับพวงมาลัยกลับด้าน โทนสีม่วงครับพี่น้อง ชุดแต่งเต็มครับคันนี้ โอเคสวัสดีครับ
ครับผม
ทุกวันนี้ 7E นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้โหเขาขายตั้งแพง ของผมมันผมพี่เขามาจองไว้ตั้งแต่นานเลยเด้
อ๋อก่อนมันขึ้นใช่ไหม
ใช่พี่เขา
อ๋อเลยได้ราคานี้
ใช่จองไว้แต่
แต่ทุกวันนี้เหลือเท่าไหร่อะทุกวันนี้ขายเท่าไหร่
ไม่รู้นะพวกอูใหญ่ๆเขาขายอยู่930,000
930,000
ใช่
แต่ที่นี่ขายอยู่เท่าไหร่อะ
ไม่รู้ไม่เคยเอายังไม่มีเลยรถ
อ๋อ 7E นะ
ครับ
อ๋อแล้ว 8C ล่ะครับ
แต่ซีขายอยู่เก้าอุ้ยไม่ใช่ล้านกว่าบาทแล้วตอนเนี้ย
8C นะ
ใช่ มันเหลือคันหนึ่ง
ตัวนี้นะ 8C
ใช่
อ๋อคัสซีนอกมาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้ขาย1,050,000บอกเห็นอู่ใหญ่ๆเขาขาย1,050,000
โอ้
รีวิวมือกันนะฟัง
นี่ครับ ตัวนี้มีเจ้าของยังครับเนี่ย
ยัง
ยัง
1,50,000มีอันนั้นให้
JO 8C ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับ JO 8C นะพี่น้อง คันนี้ล้านกว่า 1,050,000พร้อมแต่งใช่ไหมครับ
1,50,000
นี่ครับ ยังไม่มีเจ้าของครับคันนี้ โอ้โห ราคานี่ดีดขึ้นมากเลยครับปีนี้ นี่ครับสภาพชัสซี สวยงามครับ ยนต์ช่วงเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องคันนี้ นี่ครับตรงนี้ก็ซับให้แล้ว ยังไม่มีเจ้าของด้วยนะคันนี้ จัดสบอ <laughs> ราคาน่าจะอยู่ที่1,50,000ครับ เพราะว่า รถเขาว่ารถขึ้นมากครับราคารถมาจากนอกหัวคัสซีมาเนี่ยขึ้นมากเลยครับ
มาใกล้แต่เต็กมันมือเลยตลอด
จ้า เด้อไงเนี่ยก็เรียบเรียบเด้อไงเนี่ย
เรียบเรียบ
เรียบเรียบเด้อเล็กละอหอง
ชาวบ้านหมดติ้งจีมาคันติด
จ้า
ตัวจะตามตัวตาคนออนเขา
เอารุยเฮ้ยตั้งพวงมาลัยค่ะ
8E เท่าไหร่เจ๊
8E 8E กี่ใครนั่น
8E 8E ขายอยู่ประมาณ9 แสน
เอา190,000บอก
990,000นี่แหละลูก 8E
เอาคันนั้นนะ990,000
ครับนี่ 7E 850,000
7E
บาทอันนี้มันจะเมียน
850,000อันนี้ตอนเดียวเนาะ
บาทเด้อตัวมือกระชุดนั่งหรอ
นะ ตอนเดียวครับคันนี้ โอ้หัวสีเขียวด้วย โอ้โห อะ เสียเปียกบอกว่าโอเคแล้วครับเหลือแค่ตั้งพวงมาลัย ให้ตรง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ